โถูกมาก่อนอื่นเลยเขาก็ รีดเสร็จแล้วก็ย่างไส้สักหน่อยเนาะนี่ครับโอ้นี่นั่นเลยชมมาเลย หลอดไฟฟ้าหัวใจ นี่คือลิ้นสดๆนะครับปาดเข้าไปแล้วครับ
นี่ อันแน่ยังยกโป้ให้เลยเนี่ย
นี่นะ
พิสูจน์ความแน่แล้ว
ครับ
ถามพิสูจน์ได้แล้ว
นี่ ครับกวบนี่ลิ้นวัวสดๆครับพี่น้อง ไอ้ยะ
ชาบูขี้เพี้ย
ปาชาบูขี้เพี้ยเพื่อนๆเฮ้ยน่าจะไหนนั่นเลย
ขยาย ต้องขยายเนี่ยภาพนี้ต้องขยาย
โอ้โห ดูครับหน่อยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับคือแค่พาเชนเว้นมาทดสอบเบ็ดโรงเรียนเฉยๆยกสูงๆให้แน่เป็นยังไง
ครับทดสอบเบ็ด ไปแค่6หลัง
สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ มีเมนูเด็ดมาที่สวนนะพอดี คือเซนเบนมาเอาผึ้งนะไปดูในช่องของไอครัวลุงเด่นแฟมิลี่นะครับวันนี้มีเมนูเด็ด จากอลิสแม่มันครับเดี๋ยวสวัสดีเซนเบนก่อนลืมไปสวัสดีครับเซนเบนสวัสดีครับนะ น้ำผึ้งป่าครับน้ำผึ้งสวนลุงเด่นเป็น ผึ้งป่าที่มันเลี้ยงอยู่ในโกนนะไม่ได้ผึ้งธรรมชาติผึ้งธรรมชาติแต่ว่าไม่ได้อยู่ตามธรรมชาติคือเราสร้างบ้านให้มันเลยมาอยู่ มีรังเดียวแล้วก็เซเว่นบอกกับแกด้วยเนาะ มาอยู่ ผมมีอยู่รังเดียวไงผมเก็บไว้นานแล้วก็เลย เก็บไว้โชว์เฉยแล้วมันมาอยู่จริงนะครับแต่ว่าเมนูเราอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ นี่โอ้เดี๋ยวจะปาดให้ดูแล้วก็นี่ ไส้วัว นี่เลยปลาโทนี่ครับจะมาจัดกันตรงนี้นะ นี่คือหลอดไฟฟ้าหัวใจวัว นี่พัดน้ำมันหอย อร่อยมากนะครับผัดน้ำมันหอยอร่อยนะครับมีเนื้อหนอกด้วย เนื้อหนอกวัวนะครับ โอเค เดี๋ยวนั้นท่านอะไรตามมาสมทบเราก็จะจัดกันเลยนะครับสำหรับเมนูเย็นนี้นี่ มีเนื้อหนอกด้วย 3-4 อย่างไส้วัว ไส้1 โล ลิ้น1 โล ดู จัดกันอย่างนี้เลยครับนะมีขี้เพี้ยวันนี้เราจะกินเป็น ชาบูครับ ชาบูลิ้นวัวให้นั่นเลยหั่นลิ้นสไลด์ลิ้นบางๆเอากินกับน้ำจิ้มขี้เพี้ยซึ่งจะใส่ใบมะกรูดตะไคร้นะครับ ข่าเข้าไปตั้งเป็นหม้อไฟแล้วก็ย่างไส้หอมๆต้องรอติดตามครับเดี๋ยวรอทีมงานแป๊บนึง
อันไอ้อย่างเงี้ยก็ไอ้ย่าง
โอ้นาเลมาแล้วครับเชฟใหญ่มาละ โรงเรียนมาเที่ยวสวนวันนี้ นาเลสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีสวัสดีครับผม
โอ้บรรยากาศสวนโรงเรียนโอ้ยดูพระอาทิตย์กำลังแบบนี่ดูแสงสวยเลย
แหลมเลยบ่แหลมเลยบ่ แสงสวยกับวิวกับไอ้ความเขียวสะอุ่ม
บรรยากาศดู ครับ
จะได้เย็นตาแน่เนาะ
โอ้ยดู
กบเพื่อนความร้อนได้เนาะ
ครับมาได้มาสวนเมื่อแล้วนะเลย
ฮะ
วันนี้มีเมนูเด็ดเหมาะวันนี้นะ
โอ้โห อัดเด้อโอ้ยเอาซ่าวัดวันนี้
ตั้งแต่ผัวมาไว้มันกลับมาอยู่เลยไหม พึ่งไหม ครับ
อ้าวเดี๋ยวจักหน่อยลุงเด่นก็คงจะเปิดน้ำเพิ่งเดือนหายแล้วเนาะในรอบปีเนาะ
ครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งที่เลี้ยงธรรมชาติแต่ว่าน้ำผึ้งที่ผมจะไปเอากับทีมงานเซียนซับครับอันนั้นนะมันก็จะเป็นน้ำผึ้งที่มันอยู่ในป่าในดินอย่างเงี้ยเนาะนะครับ นั่นเลยดูว่านี่มีเมนูเด็ด เดี๋ยวฮือเซนเว่นกินครับนี่แหละ
โอ้โห โอ้เลย
วันนี้เซนเว่นเอาเบ็ดมาฝาก นั่นเลยก็เห็นยังเบ็ดปลาไหล
อ๋อนี่ นี่นะ
ครับ เซนเว่นเอาเบ็ดมาฝากโรงเรียนวันนี้สั่งมาว่าเฮือมาลองเดี๋ยวลองใส่เลยเนาะ
ครับลอง มันจะมีบ่ปลาไหล
มีบอนี่มี
เมื่อก่อนมันก็เคยมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจังใดก็บ่ฮู้ เดี๋ยวต้องเทสเบิ่งต้องเทสเบิ่ง
มีอยู่ ใส่ตั้ง5 หลัง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นนั่นแหละพายังไงนั่นแหละนี่
โอ้เลยทั้งดุนเลย
ชมยาจะกินชาบูไหมนั่นเลย
ชาบูขี้เพี้ยอีกแล้ว
โอ้ยชาบูลิ้นวัวเนาะแต่ว่าส่วนหนึ่งเราย่างเรามีไส้ด้วยเหรอไส้ก็ย่าง
ต้องใส่เพี้ยอีกแน่นว่ามีเพี้ยโอ้เรื่องแล้ว
แต่ว่าพี่ไม่มันนะคือมันยังเก้าเลยครับ
เพี้ยเนี่ยต้องจัดจ้างก่อนเนาะ
ย่างนั่นเลยเอาสาวไส้ให้ดูหน่อย <laughs> อันนั้นเลย จัดสาวไส้ให้เขาได้ชิมหน่อย นี่ครับ
วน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 อยู่กับขี่กับใส่เนาะลุงเด่นกับนาลีนี่
<laughs> นี่
อะไรนะวนอยู่กับของมันนี่แหละ
ขมๆ ขี้งัวไส้งัวอย่างนี้แหละเป็นอะไร
นัวมากโอ้โหนี่
นี่ครับ
รับรองนี่มัน อรรถรสมันจะอยู่ในข้างในล่ะลุงเด่น
ครับ ไส้นี่ย่างมาหวานนะอร่อยมาก
รับรองนี่
กินกับข้าวเหนียวอย่างก็อร่อยครับ โอ้นี่นั่นเลยชมมาเลย หลอดไฟฟ้าหัวใจ หลอดไฟฟ้าหัวใจเนี่ย จริงๆเขาใส่ลาบนะคนเชียงใหม่เอาใส่ลาบแต่ว่าถ้าพัดแล้วมันหอยอร่อยอร่อยมาก
ไม่ตั้งแต่บัดนี้
<laughs> เอา
ย่างหรือว่าชาบู
ชาบูก็ได้ไหมหรือจะผัดน้ำมันหอยไหมจะผัดให้แป๊บเดียวน้ำมันหอยมี
อ๋อมันเห็ดหลายแล้วอันนี้เอามาเฮ็ดหยังซั่นอ๋อเอามารอไอ้เฮ็ดชาบู
เอา ชาบูครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราย่างกินก่อนเราย่างกินไส้กินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินชาบูนะครับส่วนของลิ้นเนี่ยที่มันยังแบบพวกนี้
เดี๋ยวก่อน โอ้อันนี้ยังเหลือตัวนี้
ครับ
สันนอกอ่ะ
นอกครับ เขาก็ยังเหลือครับ นะเดี๋ยวขึ้นอะไรเคลียร์แป๊บหนึ่งส่วนลิ้นเราก็เอาตัดเอาเฉพาะที่มันอ่อนๆที่จะมาทำชาบูนะครับที่มันรู้สึกแข็งๆหรือหยาบๆตัวไหนที่มันไม่ work นั่นเลยก็จะเอาไปย่างหมดเลย นะครับ นี่ครับนั่นเลยก็จะตัดเอาส่วนที่มันเป็นแบบนี้เนาะนั่นเลยมันหยาบๆอย่างนี้หน่อยเนาะอันนี้มันเอาไปย่างคงไม่เอาไปย่างจะอร่อยแต่ว่าเอาไปกินกับ
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปอกเปลือก
หม้อไฟ ครับ
ปอกไอ้หนังหยาบๆออกเดี๋ยวลอกเดี๋ยวฝานเป็นแว่นเป็นแว่น
นั่นเลยก็เคยจู้มาแล้วไม่ใช่เหรอกับอันแน่รอบก่อน
เคยมาแล้ว สิงโตมันเขาไม่เลือกอยู่แล้วโรงเรียน
<laughs> ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูเขาครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันแป๊บนึงนะเซนเบนกับเตรียมตีปิ้งนะทานโรงเรียนก็จุดเตาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวชิมกันแน่นอน โอ้นี่ คือปาดเอาแต่เนื้อในมันนั่นเลยเนาะเอามาทำเป็นชาบูนะครับ
ครับ บอกอันนี้มันหยาบมันหยาบช่วงนี้มันว่ามันอก
ครับ น้องตะน้อยนะ
ใช่แล้วโดนแล้วหนึ่งตัว
มันตะน้อยเยอะนะ โอ้
โดนแล้วหนึ่งตัวเจ้าถิ่นทักทายแล้ว
ฟ้าโถมาก่อนอื่นเลยเขาก็ เลี้ยงเสร็จแล้วก็ย่างไส้สักหน่อยเนาะนี่ครับ ใส่ยักเกลือ อันนั้นก็ให้เดี๋ยวให้นาเล่แล่แล้วก็ย่างเลยเป็นคางมันนาเล่กับหันนี่ยังดีเลยครับดู
อันนี้ใส่ก่อนเนาะ
ครับไอ้วัวนี่ย่างมานะครับเป็นสวรรค์ของ นักชิมเลยกินกับข้าวเหนียวนะสุดยอดครับไส้วัวนี่ ต้องย่างให้เป็นนะไฟอ่อนๆมีไฟมีขี้เถ้าหน่อยครับนี่ นาเล่หันมาดูทางนาเล่นาเล่ก็หลอกลิ้นออก <laughs> ไม่ใช่หลอกลิ้นเขาเรียกว่าอย่างนี้
ปอก
<coughs> ปอกลิ้นมันโอ้นาเล่ถ้าเอาไปลาบไปจะได้หานาเล่เนาะ
ปอกลิ้น ไอ้ซอยโจ้กับเน็ตอยู่แล้วโรงเรียนเนี่ย
เนี่ย ดูครับเราเวลาเราไปลืบเปลือกแข็งๆมันออกมันจะเป็นอย่างนี้ครับดูสีมันคล้ายๆกับ
เพราะว่า
อะไรคล้ายๆกับเนื้อแดงอะเนื้อสัตว์
พิสูจน์กับอันแน่แล้ว ผ่านการพิสูจน์แล้วคือว่า
ว่าใช้ได้
ใช้ได้
ลืมนะเซนเว้นเดี๋ยวย่างไส้เสร็จไปปักปลาไหลให้น้ำเด่นสัก
ครับ
4-5 คันดูเอาลิ้นวัวเนี่ยใส่ไว้นี่
เออเรียบร้อย
โอ้นี่สาวไส้แล้วครับ ดู สาวไส้มาแล้วครับ ถ้านาเล่ทำสูตรนั้นนะ
ถักเปีย
ถักเปีย <laughs> ขอสูตรนี้ก็ได้นี่ครับ ไฟต้องไฟอ่อนๆใส่ขี้เถ้าเยอะๆหน่อยครับเหลืองสุกเหลืองมาเนี่ยโอ้เป็นเมนูโปรดครับสายเนื้อนี่ อย่าพลาด นะ เดี๋ยวย่างใส่แล้วดูให้เซเว่นไปใส่ปลาไหลให้สัก 2-3 ตัวครับ นะ
พอก่อนเนาะ
ดูใส่เต็มเลยเสียเวลาจะได้ชิม ใส่เข้าไปครับ โอ้อันนี้ไส้ตัวนี้อร่อยนะเนี่ยมันหนาดีอ่ะ นี่ครับ มาแล้วครับเดี๋ยวเซนเว่นจะ วันนี้ทดสอบหลายอย่างเลยนะครับ ใส่เบ็ด ปลาไหลด้วยไส้วัวครับแล้วก็มีใส่ด้วยลิ้นวัวด้วยแล้วก็ใส่ด้วย ลิ้นวัวกับไส้มันครับดู นี่นะ
เส้นนั้นลงเตะ
ครับใครยังไม่ได้ดูนะครับ ที่ทะเลนะน่าจะ work ที่เป็นหลอดลมมันอ่ะ ใครยังไม่เคยได้ดูนะครับ ปักเบ็ดปลาไหลเบ็ดนี่แปลกมากเบ็ดที่มันไม่เหมือนกับเบ็ดทั่วไปนะครับมันจะอยู่ข้างล่าง
เบ็ดรัก
เบ็ดลัก นี่ครับ หมานพร้อมนี่นะ ปกติเบ็ดเขาจะอยู่อย่างนี้เนาะ อันนี้มัดข้างล่างแล้วปล่อยลงข้างล่างอย่างนี้เลยเดี๋ยวต้องรอดูครับ เห็นไหมเบ็ดของเซนเบนนี่คือเบอร์14
อันนี้เบอร์16ครับ
เบอร์16เนาะ ครับ คืนนี้รู้ผลเลยครับประมาณทุ่ม
หยาบว่ะ
มันเหนียววะ
เหนียว
เหนียวงั้นมันจะได้ไม่หลุด นี่ครับ รอดู <laughs> จะเป็นจะได้
เอาเงี้ยไข่มันสิกินดีวะมันเงี้ยไข่ที่เขาจะเอาเทศใส่ปรากฏไหม
บ่ครับ
บ่กินได้ติ
มันเหม็นเกิน
เหม็นเกินมันเหื่อนเกินมันเป็นของเน่าติ
ครับ ครับปลาไหลมันสิมักของข้าวเด้
แต่มันก็มัก ของข้าวของสด
ครับ
เนาะ
ข้าวของ
ป้าตัวหอมนะครับดูเห็นไหมโอ้โหเสียนเบนย่างไส้นี่ครับต้องไฟอ่อนๆมีขี้เถ้าอย่างนี้แบบนี้ครับสีมันเลยน่ากินมากแค่กี่หลัง 5-6 หลังเนาะ
หกหลัง
แม่ไปลองดูหน่อยเพื่อจะได้เมนูครับ ผัดปลาไหลนะเนี่ยผัดใส่หน่อไม้ดองทุกวันนี้ผมชอบกินนะอร่อยดี นี่ครับหมายเขา พระอาทิตย์2 ดวง สวยมาก ปักไปแถวนี้แหละปลาไหลเยอะอยู่แถวนี้นะ ลองเทสเบ็ดครับ หกหลัง นะ
ไปทางใดดีล่ะ
เดี๋ยวสัก แถวๆนี้นะมันเป็นหญ้าโล่งๆแถวนี้แหละ นี่
เกิน
ใส่แบบไหนไปแล้วใส่ที่มันบอกแปลนกะ
มันหกไหม
ครับ
มันแปลนไหม
เดี๋ยวเซเว่นทดสอบดูสักหกหลังนะครับว่าจะเป็นแบบไหนดูบรรยากาศที่เวียงเชียงรุ้งครับตอนเย็นๆพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับดู โอ้โห คิดถึงบ้านกันไหมครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซนเว่น หาใส่ดูสักหกหลังนะครับ วันนี้จะลองดูว่า เบ็ดเซนเว่นนี่หมานหรือเปล่านะครับ
โอ้
ดู แห้งๆมาได้ไหมนะครับนี่คือสี นี่โอ้โหนั่นเลย
โอ้จากขวดเต็มวงนะโรงเรียนขวดมาก
อ่ะ
วันนี้มันขวดมันแขนเนาะ
แค่กดไปเนาะ ครับ
มันขวดมันแขนใส่ใบตองมาเอาตองมา
มาชิมเราอยากชิมนะครับเนี่ย
เอาใช่กระเลือบกลับลงนี่ก่อน โอ้โห
อันนี้หมอแต่ครับ
มันหดเขาเนาะ
ครับ โอ้ยนี่ครับ
หอมฉีเปียเอาเดี๋ยวเอานี่บัดนี้
โอ้ยน่าเลยปลาเลย อันนี้
เอาชุดนี้ก่อนชุดนี้ก่อนชุดนี้ก่อน
ชุดลิ้นมันเนาะ
เอาบัดนี้ไอ้เมนู
ปลายลิ้นมัน
อันนี้กก
หางลิ้นมันวะ
อันนี้กกลิ้น
กกลิ้น
นี่ลิ้นเราโอ้โห ปั่นสิ้นสันโรงเรียน
ที่สันในนั่นเลยเนาะนะครับเดี๋ยวนั่นเลยจะนี่โชว์แบบนี้เลย
เนื้อสันในนะครับ
สุดเกาหลีครับนี่ ไส้วัวสดๆนะกับเซียนเบนคนละอันเลยนะนี่นั่นเลย
ห่อเมี่ยงไส้
ห่อเมี่ยงเอาเมี่ยงไส้ครับกินกับ จิ้มแจ่ว แจ่วนั่นเลยทำนี่ขมไต่มาเอาเรื่องไม่ต้องเนินใส่ดีวัวใส่พริกลาบใส่เพี้ยอย่างเก้าเลยครับ
ที่ขมมีอย่างบุย ขมแซ่บขมหวานเนาะ
ขมแซ่บขมนัว
ขมดีอีกต่างหาก
ครับ
ไม่ใช่ขมอะไรขมดี
เซียนเบนเอาใส่เลยใส่ตู้มาเล็กก็มีนะครับตู้มาเล็กก็เตรียมไว้แล้วนี่เนาะ
โรงเรียน
และอลังการกว่านั้นครับนี่ ตะลิ้นวัวสดๆครับนั่นเลยตุเข้าไปนะครับควายน้อยเกือกตม ว้าโธ่
เดี๋ยวโทษที
ควายงัวน้อยเกือกตม
ใช้วิจารณญาณคือว่าโรงเรียนวานล่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความสามารถเฉพาะตัวเอาแล้ว เป็นไง เป็นไงสองหนุ่ม
ครับ สุดยอด
จัดไปบ่ต้องออม
ผมแซ่บผมแซ่บผมแซ่บ
เดี๋ยวขออีกนี่อันหนึ่งนาเล่ขอนี่อีกรอบหนึ่งนาเล่ นี่คือลิ้นวัวสดๆนะครับที่เราหั่นมาเมื่อกี้นะนี่ไม่ใช่เนื้อสันในนะครับเดี๋ยวให้นาเล่จะสไลด์โชว์ให้เพื่อนได้ชิมกัน นาเล่ นี่ครับ นี่คือลิ้นสดๆนะครับปาดเข้าไปนะครับ
นี่ อันแน่ยังยกโป้ให้เลยเนี่ย
นี่นะ
พิสูจน์กลับมาแน่แล้ว
ครับและนี่ก็คือ
ถามพิสูจน์กันแล้ว
ลิ้นสดๆครับปืดโอ้โหพาเอาสองอันพอนะครับอันนี้สองอันพอแล้วครับพอก่อนอ้าวนาเล่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรอบที่สอง <laughs> อ๋อนั่นเลยจะห่อครับ
สิงโตตัวจริงไหมสิงโตตัวปลอม
ครับนั่นเลยเลือกที่จะใช้ผักสลัดนะครับในการที่จะเอามาห่อกับลิ้นวัวสดๆใส่หอมแดงลงไปชิ้นหนึ่ง ใส่ลิ้นวัวสดๆเข้าไปนะครับพี่น้อง อันนี้คือไม่ได้ว่าทำกันเล่นๆนะ
ครับกินนี่เลย
เขาก็อร่อยจริง
แต่ว่ากระแซบวิลีครับพี่น้องกันเฮา ถ้ามีตัวเลือกอื่นเนี่ยถ้าบ่มีตัวเลือกอื่นนี่มีตัวเลือกตัวนี้ก็มันก็โอเคกินได้ครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเทสมาแล้ว
ที่จริงอันนี้ยิ่งอร่อยนะ
ถามว่า
หลอกนะนาเล่หนอกกันแหละ แต่ว่าเอาให้กินลิ้นก่อนอ๋อเซเว่นใส่เลย ใส่พร้อมนาเล่เลย
ต้องแซ่บๆอยู่
พิสูจน์ครับไอ้อันแน่พิสูจน์ได้แล้ว
ครับ
แก้วครับ
กวบนี่ลิ้นวัวสดๆครับพี่น้อง ไอ้ยะไอ้ยา จวดก็ให้จวดจวดเอาจวดจวด
ครับ
ถามจริงๆเคยกินวะเคยกินวะลิ้นวัวสดนี่
ผมเคยกินแต่ตอนอยู่อิสราเอลครับ
โอ้มันเคยอยู่อิสราเอลกัน
คนอุดรพากิน
โอ้โห ปะโถ ไปกินลิ้นวัวที่อิสราเอลมา
<laughs> ครับ
เลย เราหั่นจะหน่อยวันนั้นเลยอันนี้นอกคือวันนั้นได้มาผมก็ฟิตไปเลยฟิตแข็งเป๊กเลยนะครับแล้วก็เรามา
แต่ปลาแซลมอนก็ฟิตไว้เป็น
เหมือนเรากิน
2-3 ปียังกินได้เมื่อ
ครับ ดูนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปเป็นเนื้อจุ่มโอ้โหอันนี้อร่อยเบน
เดี๋ยว
เซนเบน
ก็เปิดหัวใจก่อน
นั่นเลยจะเอาแต่หัวใจมันแกนกลางเลยเนาะนี่ครับ
เป็นอย่างนอก
นอกมัน
ง่วนบ่
อันนี้นุ่มอันนี้ไม่เหมือนกับที่กินเมื่อกี้ได้จะติดใจ นั่นเลย
มา
ฟ้าหัวใจกลางมาเลยครับ
อันนี้พิสูจน์ได้แล้วมันผ่านแล้ว
ครับทาน
อยาก ให้แซ่น้ำกันซื่อๆดอก
อันนี้ผมก็อยากจะกินอันนี้อันนี้นุ่มนี่ผมชอบนะ นี่โอ้
มัน ไอ้ใกล้เคียงครับว่าไอ้กับไอ้เสือร้องไห้
อ่ะอันนี้ผมชิมก่อนก็ได้นี่เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา อันนี้อร่อยจริง เนื้อหนอก ชวบชวบ เดี๋ยวจะว่ากองไม่เห็นเอาเซนเบนชิมเลย น้องถ้าตัวกินแล้วติดใจแน่นอนครับ
ตัวเดียวอันเดียวกันเด้นอกแต่ว่า
ค่อยๆเคี้ยว
เดียวเดียวเนาะ
ค่อยๆเคี้ยวมันจะมันออกมันออก เดี๋ยวถ้าเจอความร้อนนะครับเดี๋ยวกินกับชาบูเรานะ สุดยอดเลยครับ
มัน
ลองเคี้ยวดู น่าอร่อย
ว่าเสือแน่ๆแล้วเจอนี่แล้วก็
นุ่มๆเลยอ่ะ
นุ่มก็กลับมาดูที่ลิ้นย่างแป๊บหนึ่งโอ้โหอันนี้น่ากินเนาะกินกับแจ่วขมๆหรือว่าแจ่วเปรี้ยวๆก็ได้นะครับแล้วแต่คนเพื่อนๆชอบนี่
นุ่มแล้วก็มันอีก
กินกับย่างแห้งๆเงี้ยอร่อยเลยครับนี่ดู
ไปชาร์จกินข้าว ชาร์จไปเรื่อย นี่เข้า
โอ้โหเด้อเอาเซเว่นนั่งเลยครับเชิญครับตอนนี้ย้ายสำมะโนครัวแล้วครับย้ายเข้ามาอยู่ข้างในหน่อยแสงจะได้ดีๆสวยๆนะ
แข็งไว้เดี๋ยวนี้
นั่นเลยกำลัง ถามตั้งแต่นั่นเลยถามอีหลีนั่นเลยเคยกินบ่เคย
ตั้ง เคยมานี่กันได้มานี่นะเด้มีแต่ต้มอย่างเดียว
ครับ คือที่เชียงใหม่อ่ะเขาไป
อันนี้
ถ้าละเขาไปซื้อลาบนะต้องมีคนจองตลอดหลอดหัวใจไฟฟ้านี่คือหลอดที่มันจะเข้าหัวใจของ
นี่นะ
ครับ
หลอดเลือดใหญ่หัวใจ
มันจะ ครับครับ
อืม
ขอไปลวกพอสะดุ้งปุ๊บเราใส่ลาบ เวลาเคี้ยวมันยังกรุบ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 หรือผัดน้ำมันหอยอันนี้จะเป็นเมนูเด็ดมากที่อำเภอแม่แตง
อ๋อนี่กำลังรู้เพราะว่าปกตินี่ถ้าเห็น
ครับ
ไอ้ลักษณะนี่คือต้มอย่างเดียวต้มเปื่อย
ครับ ที่อำเภอแม่แตงนี่คือ
ต้มขม อืม
ร้านเขียงเนื้อเขาไปมาเนี่ยเขาชอบกินมากถ้าได้หั่นบางๆนะเดี๋ยว
อื ม
คือเอาลวกแล้วกินเลยถ้าสุกเกินเหนียว
มา
คือแบบต้องสะดุ้งอ่ะ
อย่างนี้เนาะ
นี่ครับ นี่นาเรกเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่นาเรกจะได้
อืม มาวันนี้ชันสูตรแล้วนะ
<laughs> ชนะสุด
ลองเลย
ชันสูตรดู
อ่ะ
อืม
อันนี้มันจะมี
แล้วกระทะพิสูจน์ด้วย
น้ำมันพวกต้มยำนะ
อื
พวกต้มขมต้มเนี่ยครับ
ต้มขมต้มเนี่ยเขาใส่ต้มขมตรงนี้นะครับ
ม
แต่วันนี้เราจะกินสดเรา
อันที่เป็นวง
เดี๋ยว
จะกินสด
อันที่เป็นวง
ครับเอาละครับ
อ่า
ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะเล่มาถึงเวลาแล้วครับ เขาก็
หยอดไป
ถึงเวลาสำคัญแล้วครับจะได้กิน ชาบู
เบิบ
ลิ้นวัวเนาะนี่นะมานั่งกินกันอยู่สวนครัวลุงเด่นครับบรรยากาศ
เรียนงัวแต่ว่าโรงเรียนว่านี่
ตอนเย็นๆครับ
หลอดหัวใจ
อยากจะขึ้นทะเลชิมเดี๋ยวรอแบบน้ำเดือดๆแล้วจุ่มทีเดียวนะเลย
อืม โอเคโอเค
แล้วก็
เดี๋ยวมีน้ำเมนูนำเสนอไหมนาเล่นี่ปกติเนี่ยไปใส่ต้มขมต้มหยังธรรมดาเมื่อมีโอกาสได้กินบ่ฮู้แต่ว่า
จุ๊บ มีครับ ครับครับ ครับ
เห็นสภาพนี่นาเล่นี่คือ มันบ่คิดว่าจะต้องกินดิบกินในกินเป็นเมนูอื่นใดคือต้มขม
ผมไปเขียงเนื้อที่อำเภอแม่แตงนะเลย
อืม
แกบอกว่ามีลูกค้าทุกคนเข้าไปนะเขาจะถามว่า หลอดไฟฟ้าเหลือไหม
คือตัวนี้เลยเนาะ
หลอดไฟฟ้าเหลืออยู่ก็
คือตัวนี้เนาะ
ครับ พอดีแม่มันอลิสแม่มันก็เห็นคลิปผมไปก็ว่าเอานี่ฝากขึ้นทะเลเนอะ
เออเลยจัดมาเลย
นี่ จานมาเลย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้นาเล่ก็เตรียม เป็นส่วนของลิ้นกับ
กับใบ สนอกเนื้อสนอก
สันนอกเราก็ใช้อุปกรณ์จากธรรมชาติครับในการจัดเตรียมของเรานะ
อืม อันนี้เดี๋ยวให้น้ำ
ไส้เราเหลือเยอะนะครับนี่ไส้เราก็ไม่ใช่เหลือน้อยๆนะ
ยางโรงเรียนนี่
นี่ครับ
กกดินกกดิน
โอ้นั่นเลยอันนั้นมาซ้อมกันก็ได้เลยล่ะมันจะความชนะเลยได้ป่ะทีนี้
เออ เออกกดินยังไม่ได้เลย เนี่ย มันโอเคแล้วนะโรงเรียนนี่
โอ้ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วนาเล่
เดี๋ยว
น้ำเดือดๆครับใส่น้ำเปล่านิดนึงนะนาเล่นะ
เอาอุ้ย
แล้วนาเล่ก็จะเติมนี่พระเอกโชว์พระเอกนะนาเล่
แต่พระเอกเราอยู่นี่
นี่คือขี้เพี้ยสดๆ
เขย่าก่อนรับประทาน
<laughs>
นี่
อีกา
เพราะว่ามันแซ่บไปเลย
ครับ
ก็เฮาก็มีหลายเวอร์ชันแล้วเนาะแต่ว่ามันก็คือว่าถิ่มบ่ได้โรงเรียน
ครับครับ คือเมนูไหนที่เรากินติดใจมันมีเวอร์ชั่น2มันมีเวอร์ชั่น3ขึ้นมาครับ
เพื่อย้ำอย
อันนี้เซียนเว่นผมเคยกินแน่นอน วันนี้เซียนเว่นมากิน
ากให้เฮ็ดได้เฮ็ดกินอยากจะรู้จะว่าเบิ่งซื่อๆครับ
ครับ ครับ
นี่
คือแล้วแต่บางวันเราก็ใช้วัตถุดิบอย่างอื่นไงวันนี้บางวันก็สันในสันนอกแต่วันนี้เราใช้ หลอดไฟฟ้าเราใช้ลิ้นวัวสดครับ
แต่ที่แน่คือ
นี่ครับ
ชาบูขี้เพี้ย
ปลาชาบูขี้เพี้ยเพื่อนๆนี่ เซียนเป็นแบบงงผมเคยกินแต่หมูกระทะนะครับผมไม่เคยกินไอ้
อะไร
ผมไม่เคยพอกันนะ
ดีหากินขี้อย่างเดียวเราเนี่ย
เดี๋ยวชิมได้ชิมได้ชิมได้ชิม ดูนี่ครับเริ่มจะเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวนาเลก็จะเติม
เดือดแล้วเอาใส่
สมุนไพรไทยครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไป นี่ คือนี่ครับมัน คือผมติดใจอย่างเดียวคือนั่นเลยมันจะออกสไตล์ของต้มขม คือสามารถกินขมๆแล้วก็สดได้ครับได้กินขี้เพี้ยเนาะหอมๆครับ
แมน
ครับ
แล้วเขามีอันไหนไอ้มีเวอร์ชันแปลกๆปกติแล้วเขาก็ไอ้สันนอกบ้างอันนี้แต่ว่านี่มื้อนี้คือ
ครับ ครับ เออ
หลอดเลือดหัวใจ
เอาเลยนั่นเลยจัดเลยพูดแล้วให้นั่นเลยจัดเลยครับครั้งแรกครับนั่นเลยจะได้กินหลอดไฟฟ้าหัวใจแบบสะดุ้งเขาบอกถ้าลวกนาน
ฮะ โอเคแล้วป่ะ ชาบูเลือดหลอดเลือดหัวใจ
จะแข็ง ครับ
ชาบูหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
มาเดี๋ยว
นี่ไม่ใช่นี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่ไม่ใช่ปลาหมึกนะ
โอเค
เหมือนปลาหมึกไหมนั่นเลย
ขอเปิดสองมันต้อยนอนพอดวะเนาะ
เออ
ตอนหน่อยพอดวะ
ครับครับเอาสองเลยโอ้โหดูเอาเซนเว่นจัดเลยครับ
มันจังหยิเต็มไป เดี๋ยว
ชอบกินในลวกเลยเนี่ย
ซุป
ลวกสะดุ้งนั่นเลยเขาบอกลวกสะดุ้ง
นับบ่โรงเรียนปกตินับ
นับนะครับนับนะครับนับเขาบอกให้ลวกแบบนับ
2 3 4นั่นเนี่ยห้ามเกิน10
ครับครับ ครับ
เอามันเกินไปวะเนี่ย
นี่นั่นเลยเอา ผมก็น้ำลายไหลแทนนะ
อันนี้ test น้ำ
เทส
test น้ำซุปกันเนาะ
ครับครับ
นะ หอม
ของขี้เพี้ยแล้ว
หอมขี้ นั่นเลยเนาะโอ้ยหากินกับขี้ตัวนี้
เขาบอกนะไม่ได้คิดเองเขาบอกว่ามันจะไม่เหนียว แต่วัวผมไม่รู้ผมก็ไม่เคยชิมนะ
บ่เหนียวโรงเรียน
ฮะจังไหนแล้วเลย
ใช่ ผ่านตัวนี้คือว่า ตามที่บอกอีหลี
เอานั่นเอาเดี๋ยว
ปกตินี่ เราดูเหมือนเป็นคือจังเอ็นเนาะ
ครับเหมือนปลาหมึก
แต่ว่า แล้วมันยำเนี่ยมันขาดมัน ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมันจะเข้าแก้วเขาเนาะเนี่ย
เดี๋ยวต้องคือเซียนเบนเขาจิ้มพอกำ
นะ
คืนนี้นั่นแหละจะพัดเพชรปลาไหลพอ
ยังไม่เทสน้ำจิ้มด้วย
ต้องสดครับ
เดี๋ยวเทสน้ำจิ้ม
คือ ไอ
ดู
ชาบู สูตรนี้ไม่ต้อง
เขียงยงๆเลยวะ
ใส่ผัก
หอมขี้
พอแล้วมันจะแข็งครับเอาเลยเซียนเบน
หอมขี้ยังไง
เจ๊กอะลุงเด่นเคยไปเที่ยวเชียงใหม่มาเขากินกันอย่างนั้นจริง
ป้าดถั่ว ขม
อืม ทำก็หยาบแท้น่ะ
โอ้ย
ฮะ
บดันส่งนัวนะครับเด้อ นี่เด้อขันมานี่เนี่ยก็มาเบิ่งเด้อให้ลุงเด่นมารีวิวให้เด้อ
เอานั่นเลยลืมใส่ นั่น เลยลืมใส่ไอ้มันสำปะหลัง
ของ มันสับปะหลัง ยี่ห้อยังเฮาปิดปกปิดก่อน
ครับ เป็นยังไงเซนเบน
เออมันบ่หยาบอีหลีอะ
ฮะ
เนาะ
หมอหยาบ
เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึง
ยำปึ๊ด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 เลย
ปกติกันเนาะนี่เฮาเบิ่งเป็นคือจังเป็นเอ็นเนาะแต่ว่ามัน
ครับ
แต่ว่าถ้าต้มนาน
ยำเนี่ย
คล้ายๆมันสิเป็นตะหยาบไหม
เหนียวนะครับเอาใหญ่นี้เอาใหญ่นี้เอาใหญ่นี้
เนี่ย ใช่เลย
หนึ่ง สองลงกับขี้เพี้ยพอพอแล้วจิ้มเลยครับ
เอาแล้วเอา
โอ้
เอาแล้ว
แล้ว เสียบ
จัดไป
คู่หูคู่หาแล้ววันนี้นี่
บ่คิดว่าเนาะ
ครับ
เฮ้ยบ้านเฮาเนี่ยมาต้มขมมาต้มหยังธรรมดาแล้วได้มา
ครับ
เหนียวไหม
ทางเที่ยเอาให้
ครับยำกึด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 เนี่ย
เออเห็นไหม
ครับ
ครับถ้าบ้านเฮาเนี่ยถ้าเอาให้นี่เครียดซ้ำว่าเอาของบ่ดีมาให้กัน
ครับ
ตั้งแต่นี้ไหนเนี่ยมันของดีโอ้โห
เดี๋ยวเอาเด้อ เอาละเดี๋ยวลุงเด่นไม่ไหวเหมือนกัน
เอามา
ผมจะชิมดูว่าเหมือนที่ผมไปกินที่เชียงใหม่ไหม คือผมเคยกินแต่ของควายโอ้ยไงของกระบือแต่ว่านี่มันเป็นวัว แล้วก็นั่นเลยจะใส่ตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็
คล้ายๆอย่างมันยำ
เข้าไปครับใส่ในน้ำขี้เพี้ยนะครับ
บ่เหนียวบ่หยาบบ่หยังเนี่ยมาเหมือนกับว่าดูด้วยสายตาเนี่ยคงจะเหนียวจะคงจะเคี้ยวบ่ได้เนี่ย
ครับ
อันนี้คือ ขาดเป็นท่อนเป็นดุ้นเป็นดุ้นเลยตรงเด็ด
ครับ
เคี้ยว
จิ้มอันนั้นเลยจิ้มพร้อมกัน อันนั้นเลย จิ้มแจ่วขมๆอีกความ
ใช่เลย
ขาดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยเนาะ สุดยอดสุดยอด
ตบด้วยน้ำซุปอีก
ซดน้ำซุปแน่นั่นเลยโอ้ยจังสี่เดี๋ยวข้างนั่นเลยจังสี่กับอันนี้แหละ
น้ำซุปนี่มันคือ double คนเลยว่ะ
เดี๋ยวเบิกนั่นเลยนั่นแหละ โอ้ย
โอ้ ลงคอมันก็หัวขมคักอยู่แต่ว่ามันหวานน้ำข้น
เอาเลยไปนอนเลย
ผมแซ่บ
ไม่เหนียวอ่ะ
มันเหนียวบ่เหนียวบ่เหนียวโอเค
พอ
เอาเติมน้ำเติมน้ำอีก
น่าจะไหนนั่นเลย
ต้องขยายนี่ภาพนี้ต้องขยาย
โอ้โห ดูครับ
ใส่เนี่ย
อันนี้เป็นโคนลิ้นบนนั่นเลย
กกดินมันกกดิน
โคกลิ้นมัน ดูครับเดี๋ยวนั่นเลยจะหั่นแล้วนะนี่ครับแต่อันนี้ลวกทานเหนียวนะครับแข็งเหนียวเลยนะครับถ้าลวกปุ๊บกินปั๊บนี่ กรอบอร่อยเลยครับ นั่นเลยก็จะ คุณ โอ้โถพี่น้องคนกินมากกินลาบกินซ่ากินจิ้นกินเนื้อ
อาหารสิงโตเลย
หมอดูสีสันครับ กำลังได้เลยก็คุยกันไปนี่ครับนี่แหละเนื้อหลายๆแบบอย่างนี้ครับอร่อยมาก
เล็กๆไม่ลุก มาทางมานั่งเลย
งามงามแล้วก็
มาบรรยา
สุดยอดพี่น้อง
เขาเป็นทางการแล้วนะหมดทางการอันนี้ย่างกกลิ้นเด้
ครับ
อย่างกกลิ้น
อ๋อโคนของลิ้นเนาะ
คนลิ้นแต่ว่าส่วนลิ้นนี่ส่วนลิ้นเฮาเนี่ยมาเฮ็ดไอ้ชาบู
กกลิ้น ครับ
เนาะ
โอ้น้ำลายขนาดผมอยู่เบื้องหลังลืมน้ำลายอร่อย เอาแม่เสียนเว้น
1 2 3โอเคผ่าน
หอม อันนี้อยู่ใต้ลม
หอมแท้ หอม
เดี๋ยวนะอย่างหอมแล้วกินไปเพื่อได้หอม
หอมขี้ครับ
พี่งัว
น่าเสียหมดเลยแล้ว
เซนเบนไอ ปลาไหลยังไม่ได้ไปดูนะ
ครับ
เดี๋ยวเราชิมกันก่อน
เดี๋ยว ปล่อยเขาออกหากิน
รอบหน้าค่อยมาติดตามกันนะครับ สูตรนี้บ่เคยผิดหวังแล้วก็ดีใจดีนะเลยครับคนอื่นกิน
ร้อน ร้อนด้วย
หลอดไฟฟ้า
บ่คิดว่ามันต้องมาเป็นเมนูนี้ได้ เดี๋ยว
ในน้ำซุปชาบูของเราเนี่ย มีอย่างก็ ตะไคร้มีข่ามีใบมะกรูดมันหอมครับแล้วก็ซดคือ กินต้มขม
เพียเนี่ยก็เพีย
ครับ
ครับ สำคัญเลยเนาะ
ครับ
ตัวสำคัญ
<laughs>
มันไม่เหนียวเลย เบ้นเซียนเบ้นแต่ของน้องเดือนนี่เกินไปก่อน
ครับ
ขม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 คักขมนะ
ว่าพอดี
ใช่ป่ะ
ครับ
ขมขมดี
ครับ
ขมหวานเนาะ
ขมบ่ได้ขมแบบเป็นนี่นะ
ไม่ได้พิลิ้นมา
ครับ
เอาพิลิ้นไหมเนาะ ขมจี๊ดขมจัด
<laughs> ขมแห้ง ขมจี๊ดขมจัดขมบ่มีความหวานนะ
อันนี้ขมขมกินแซ่บมันแหละขมกับเนื้อมันเข้ากันดี
ครับ
ครับแซ่บหลายๆครับ
อันนี้สันออกเนี่ยเขาจะมาจุ่มจุ่มจิ้มก็ได้จิ้มจิ้มจุ่มก็ได้แล้วเขาเอิ้นอะไร
ได้ได้
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มก็ได้หรือเอามาย่างกันได้
ครับ
อันนี้มันจุ่มเพี้ยได้เลยครับ
เอาลวกๆก็ได้เนาะ
ลวกได้แซ่บนี่ลวกให้แซ่บครับ ไอเซนเบนแค่กินสดก็อร่อยแล้วอ่ะ
ครับ
มันหวานหวานมันเวลาเคี้ยวแล้วมันแตกครับ
ถ้ากินสดมันได้ อรรถรส
มันก็
ต่างกันอยู่เลยครับเนี่ยมันจะเป็นมันนุ่มๆ
เริ่มเข้าจะเข้าทีมงานละ เริ่มจะเข้าทีมงานเริ่มจะลวกบาอร่อย
สิงโตมีเพื่อนอีกแล้ว มีเพื่อนลงกลุ่มสิงโต
เริ่มจะมีเพื่อนเป็น
กลุ่มสิงโต
สิงโต ถ้าลวกมันจะแบบเท่าไหร่วะแต่มันก็อร่อยอยู่แซ่บอยู่
อันนี้คือย่างแล้วเอามาชนย่างนะ
อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ก็แล้วแต่คนชอบ
เมนูวันนี้ติดใจมากสำหรับครัวลุงเด่นครับซดน้ำขี้เพี้ยขมๆนะครับใส่ใบ มะกรูดตะไคร้ข่าลงไปนะครับใส่ขี้เพี้ยแท้ๆไปหอมมากครับกินกับเนื้อย่างนะครับกินกับผักถือว่าเด็ดมากครับเมนูนี้กินกันไปยาวๆเลยครับ
ไม่ได้กินขี้แซ่
ดีๆเอาขี้เพี้ยมาใส่ขี้เพี้ยมันแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทำไมมันอร่อยอย่างนี้นะ
ครับ
เฮ้ย
บ่มันก็ บางคนเนี่ยอาจจะว่ามันไหน
แล้วก็ว่าเฮ็ดกินง่ายๆดีนะผมว่าไหม
บางคนเนี่ยมีความรู้สึกคือ
เออ
มีความรู้สึกที่ว่าบ่นี่คือที่เนี่ยถ้ามาเจอจังซี่นี่
นี่บอกนะ
ต้องมาพิสูจน์เอง
ครับ
เดี๋ยวจะรู้
สุดยอด
สายเนื้อมาเจออย่างเงี้ย นี่บอก
ครั้งแรกในชีวิตเลย
โอ้โห
แล้วเป็นตั้งไหน
<laughs> กินแบบนี้
เป็นตั้งไหน
เออ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ส่วนมากจะเป็นหมูกระทะเนาะถ้าเป็นหม้อแบบนี้เออ
หมูกระทะไปกินไหนก็ได้ไม่ถ่ายหรอกคลิปอ่ะ
เออ
อันนี้คือ
โอ้ลิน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 
ของเราต้องอร่อยอย่างนี้ ผมแต่เอาเรื่อง
เอาแบบ
มาลูกพี่
ครับผม
นั่นแหละครับ ปลาสบปิดคลิปแล้วนะครับอ้าวเซนเบนโชว์ผลงานหน่อยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับคือแค่พาเซนเบนมาทดสอบเบ็ดโรงเรียนเฉยๆยกสูงๆให้แน่เป็นยังไง
ครับทดสอบเบ็ด ใส่แค่6หลัง เดี๋ยวย่าก่อนเด้อ
คุณ นี่หลังที่ยังไม่ได้ใส่นี่เบิ่ง โอ้โหนี่ไหลนานแล้วแทนเนาะ
ครับ
หมานคักตัวใหญ่เป็นแล้วตัวนี้เป็นเลยแต่ตัวนี้อาจจะโดนไวๆแต่ตัวนี้โดนทีหลังเลยครับถือว่าเป็นเบ็ดดีมากเดี๋ยวผมก็จะเอาติดรถหรือว่าไปไหนไปก็
ตายแล้ว
จะไปลองดูถือว่าเด็ดมากนะครับขอบคุณเซเว่นอะไรนะ
ครับ
เอาเบ็ดมาให้โรงเรียนฟรีด้วยวันนี้20 หลังครับ สุดยอดครับ
เผื่อ
เป็นเพราะนี้
ครับ
นู่นจำ
เพื่อไปทางใดกันถึง
นู่น
ไม้มอๆกัน
จัดได้ปะ
จัดเลย หมูแค่ขีดเดียวกันเลี้ยเฟี้ย
นี่เดี๋ยวโอ้อ่ะเซเว่นถือขอบคุณหลายๆแซ่บนู่นของโปรดโรงเรียนเลยแหละผัดเผ็ดใส่หน่อไม้ดองปลาไหลนาครับ
วันนี้เอาเครื่องแกงไปเตรียมหาเลยเลยวันนี้
เอาแล้ว
เอาเครื่องแกงมาแล้วด้วยนะ
เอาแล้ว
100% เลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเนี่ยไปย่างกันนั่นเลยมาเรียกนั่นเลยก็เห็นกับตาแล้วครับวันนี้นะ
ครับ เพราะว่าไม้งามเถอะ
นี่
นี
สุดย่อดคร
จัดัไปหกหลังได้2
บ
ตัว ถือว่า
คุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมาก
แค่เดิมๆได้
ครับ
ครับ นั่นเลยยังมีหมายหนูมีหมายอะไรอีกหลายหมายนะเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับไปแล้วครับขอบคุณเซนเว่นครับไปแล้วครับนี่ครับไปแล้วครับ
หกหลังได้สองตัวสุดยอดแล้ว